สวัสดีครับ อาจารย์โอ๋ ฉัตรชัย ไตรธรรมนะครับ จากที่เป็นนักเรียนพยาบาลนะครับ แล้วก็ทำงาน ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ กว่า 20 ปีครับ แล้วก็ชีวิตผกผันนะครับ ในการที่ไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุก่อนนะครับ ก็ได้เป็นอาจารย์ 5 มหาวิทยาลัยในรอบ 8 ปีครับ ปัจจุบันผมเป็นนวัตกรหรือว่านักวิจัยและพัฒนานวัตกรรมอิสระนะครับ โดยเฉพาะนวัตกรรมที่ชื่อว่านวัตกรรมดิจิทัลครับ ในส่วนของนวัตกรรมดิจิทัลนะครับ ก็จะมีหลักๆ 2 ด้านนะครับ ด้านแรกก็คือด้านที่ ผมถนัดก็คือเรื่องของ digital health หรือว่าดิจิทัลทางสุขภาพ และ digital farming หรือดิจิทัลทางการเกษตรครับ
อยากให้ ดร อาจารย์โอ๋เนี่ยฮะเล่าถึง Digital Health นิดหนึ่งครับ ว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่ อาจารย์โอ๋กำลังทำ มันสามารถจับต้องได้จริงๆครับผม
ครับ เกิดจากเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ผมยังรับราชการในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมก็มีความฝันนะครับว่าต้องการที่จะทำข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลหรือข้อมูลสุขภาพนะครับ ในการที่จะช่วยในการวินิจฉัยโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรค ติดต่อหรือว่าโรคไม่ติดต่อนะครับ ในตอนนั้นน่ะที่ผมยังทำงานอยู่ผมมีความรู้สึกว่าความรู้ที่ผมมีอยู่อ่ะยังไม่เพียงพอนะครับ หลังนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะลาออกราชการนะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลหรือศึกษาทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ รวมถึงศึกษาทางด้านวิศวกรรมระบบและข้อมูลครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลนะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยคนจะต้องไม่สบายแล้วถึงจะไปพบแพทย์นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเราเทคโนโลยีดิจิทัลโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เข้ามาช่วยนะครับ ตัว AI เนี่ยจะช่วยในการที่จะ วินิจฉัยโรคเบื้องต้นนะครับ ช่วยวินิจฉัยแทนแพทย์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญ หรือการพยากรณ์การเกิดโรคต่างๆนะครับ โดยอาศัยข้อมูลที่มีอยู่นะครับ และในการให้การรักษาพยาบาลนะครับ ดังนั้นเนี่ยในงานในทีมวิจัยของผมนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยทางฝั่งของ clinical ทางการแพทย์ หรือว่าทางสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ทางฝั่งเทคนิคหรือว่าทางด้านวิศวกรรม หรือว่าทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะใช้ หนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของ AI ครับ ที่จะมาช่วยในการแพทย์ครับ
อาจารย์โอ๋ได้มีฐานข้อมูลมหาศาลขนาดนั้นแล้ว
ครับก็จะเล่าให้ฟังว่า
เล่าที่ไปที่มาฮะถึงว่าเอ๊ะทำไมมาจุดนัดพบพอดีกันเลย
นะครับ
อะไรตรงนี้ฮะ
ครับก็จะบอกว่าเนื่องจากว่า ประเทศไทยเองนะครับ หรือประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆนะครับ
ครับ
ก็จะมีการเก็บข้อมูลในรูปแบบที่เป็น เขียนด้วยมือสมัยก่อนนะครับแล้วก็มีการเก็บในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับ ฮะ
เนื่องจากว่าข้อมูลของคนไข้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลทางสุขภาพนะครับซึ่งมีความปลอดภัยในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลคนไข้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็จะมีฐานข้อมูลเหล่านี้น้อยมากเพราะฉะนั้นวิธีการนี่คือว่าในฝั่งของเชิงวิชาการนะครับเราก็จะใช้ข้อมูลที่เป็นเรียกว่า Data Set นะครับจากต่างประเทศนะครับรวมถึงข้อมูลการวิจัยจากต่างประเทศนะครับเป็นเทคโนโลยีที่มีการพิสูจน์แล้วว่าทำได้นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพค่าความถูกต้องในระดับที่ยอมรับได้นะครับเราจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นนะเป็นข้อมูลตั้งต้นในการวิจัยและพัฒนาข้อมูลของประเทศไทยครับ
อ๋อ อาจารย์โอได้เริ่มต้นเดินทางกับโปรเจกต์นี้กี่ปีแล้วครับ
ถ้านับจริงๆนะครับต้องนับตั้งแต่ผมลาออกจากราชการนะครับ
ครับครับ
นั่นคือ challenge หรือว่าความท้าทายของผมนะครับที่จะหาวิธีการที่จะ จัดการกับข้อมูลนะครับซึ่งวิธีการนั้นก็คือการเป็นอาจารย์สอน คอมพิวเตอร์ในสถาบันอุดมศึกษากว่า 8 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็รวมถึงการทำวิจัยนะครับทางด้านสุขภาพครับซึ่งจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆนะฮะในการวินิจฉัยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่ได้จาก เขาเรียกว่าต้นแบบในห้องปฏิบัติการนะครับที่เรียกว่าวิจัยขึ้นหิ้งนะครับเราจะทำวิจัยขึ้นหิ้งเหล่านั้นน่ะมาสู่ท้องตลาดนะครับโดยที่เอางานวิจัยเหล่านั้นรวบรวมงานที่เป็นไปได้นะครับแล้วเหมาะกับสภาพของคนไทยผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเราได้
ครับ
Data Set หรือว่าชุดข้อมูลของจากต่างประเทศของคนยุโรปนะครับกับคนไทยอ่ะจะไม่เหมือนกันนะครับ
อ่าอ่าอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นน่ะ บรรดาอัลกอริทึมต่างๆนะครับที่ของ AI เนี่ยเราก็ใช้อัลกอริทึมที่เขามีการศึกษาแล้วนะครับแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับคนไทยครับ
ก็คือโดยเอาฐานข้อมูลของคนไทยนะฮะไปใส่แล้วก็ให้
ครับ ครับ
AI มันคุยกัน
ครับก่อน
สังเคราะห์ขึ้นมาอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ
ทีนี้นะครับก่อนจะถึง AI นะครับ
ครับครับครับอ่า
AI อ่ะไม่ได้ฉลาดกว่าคนนะครับเพราะว่าคนน่ะเป็นคนสร้างคอมพิวเตอร์
ครับครับ ครับ
ถ้าคนไม่เปิดเครื่องนะครับ AI ก็ทำงานไม่ได้
ครับครับ
และสิ่งหนึ่งก็คือผู้เชี่ยวชาญครับก็คือ expert
อ๋อ อ๋อ
expert ก็คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆครับ
ผู้ชาย นั้นนั้น
ก็จะเป็นคน label บอกว่าภาพนี้เป็นของคนไข้โรคอะไรนะครับซึ่งเนื่องจากว่า AI อ่ะมันถูกสอนให้ประมวลผลที่ซับซ้อนได้นะครับเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
มันจะช่วยแพทย์ในการวินิจฉัยนั้นก็เป็นความร่วมมือระหว่าง สถานพยาบาลซึ่งมีข้อมูลผมยกตัวอย่างภาพ กระจกตาหรือประสาทตาของคนไข้นะครับเป็นหมื่นเป็นแสนในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับภาพเหล่านั้นฮะสามารถเอามาใช้กับ AI ได้เลยครับ
อ๋อก็คือเป็นฐาน database ให้
ครับ
AI ได้ศึกษา
ครับใช่ครับ
แต่สุดท้ายก็คือจะต้องให้คุณหมอเป็นคนฟันธง
ครับ คุณหมอจะเป็น expert หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญในการวินิจฉัยเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะครับผมเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เรา ไม่สบายนะครับถึงแม้เราจะตรวจที่ไหนมาก็ตามนะครับ
ครับ
คุณหมอก็จะต้องมาตรวจด้วยตัวเองอีกครั้งเพื่อเอ็กซเรย์ด้วยในโรงพยาบาลตัวเองดูผลทางห้องปฏิบัติการหรือผลแลบนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าเป็นโรคนั้นจริงๆครับ
อ๋อ ครับ จุดแข็งของอาจารย์โอคืออาจารย์โอสามารถ รวม จุดแข็งของแต่ละจุดแข็งมารวมกัน ในสูตรปรุงเครื่องของอาจารย์โออย่างนั้นใช่ไหมฮะเพราะอาจารย์แต่ละคน
โอ้โห
ที่นั่งฟังอาจารย์โอตอนแรกเนี่ยที่อาจารย์โอบอกว่าเพราะมันไม่สามารถมันรวมผสมกันได้เพราะต่างคนก็มีสังกัดมีแนวความคิดของตัวเองอะไรต่างๆแต่ณวันนี้อาจารย์โอสามารถเชื่อมโยงในตรงนั้นเพื่อมาเป็นองค์ความรู้รวมเป็นฐานอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถ้างั้น
ครับลองอธิบาย
เล่ายาวเลยนะฮะ
ครับ ฮะยินดีเลยครับวันนี้
ครับผมโอเคถ้างั้นขอเล่ายาวๆเลยนะครับว่า
ครับผม ครับ ครับครับ
เนื่องจากว่าผมเป็นคนไม่ได้ขยันนะฮะแต่ชอบศึกษาชอบเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเรียนทางด้านทั้ง พยาบาลศาสตร์นะครับ
ครับ
ครุศาสตร์สาธารณสุขศาสตร์วิทยาศาสตร์ไอทีและวิศวกรรมระบบและข้อมูลครับทำให้ผมมีความรู้นะครับในวงกว้าง
ครับ ครับ
และในการที่เป็นตอนที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยครับก็ได้มีโอกาสทำงานวิจัยยากๆนะครับก็เลยทำให้เกิดเป็นองค์ความรู้ซึ่งเรียกว่าการรวมศาสตร์ครับหรือว่า merging
อ๋ออ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าการที่บูรณาการนะครับหรือ integrate เนี่ยมันจะได้ไม่ได้องค์ความรู้ใหม่นะครับทีนี้ด้วยความที่ว่า อยู่หลายมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็อยู่หลายสาขาทำให้มีเพื่อนๆอาจารย์ที่เป็นนักวิจัยครับที่เก่งในแต่ละด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านทางการแพทย์หรือว่าทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับทีเนี้ยในส่วนเนี้ยก็คือว่ามันเป็นเรื่องของถ้าคำใหม่ก็คือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ข้อมูลหรือว่า
ครับ อ๋อ
Data Science ครับ
อ๋อ แล้วจริงๆต่างประเทศเนี่ยฮะเขาตื่นตัวเขาไปถึงไหนเลยฮะ
ด้วย
เรื่องศาสตร์ตรงนี้ฮะ
ครับอย่างนี้นะครับ
ครับ
คือเนื่องจากว่าต่างประเทศนะครับมีทั้งทุนวิจัยนะครับแล้วก็มี professor หรือว่าศาสตราจารย์เก่งๆนะครับรวมถึงมีนักวิจัยหลังปริญญาเอกที่ไปศึกษาต่อนะครับเพราะฉะนั้นน่ะในการศึกษาของต่างประเทศนะครับจะอาจจะก้าวเลยเราไปแล้ว1หรือ2ก้าวนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ใช่คนไทยไม่เก่งนะครับแต่ว่าคนไทยอาจจะทำงานร่วมกันเป็นทีมลำบากนิดนึงครับอย่างที่บอกว่าสมมุติว่าในโรงพยาบาลหรือว่าใน
อืม อืม
สถานศึกษานะครับ
ครับ
อาจจะมีผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้านแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นนะครับอาจจะคุยกันไม่ค่อยจะเข้าใจกันเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า
อ๋อมีกรอบ ในการ
ครับจะมีกรอบก็คือผมใช้คำนี้ครับว่าอาจารย์ที่เก่งๆหรือว่านัก ผู้เชี่ยวชาญเก่งๆครับจะอยู่ใน safety zone นะครับก็คืออยู่ในส่วนที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นตัวผมเองแล้วก็ทีมวิจัยเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกาวครับที่ไปเชื่อมเอาแต่ละศาสตร์เข้ามารวมกันนะครับแล้วก็ทั้งศาสตร์ทางด้านหลายๆศาสตร์นะครับ
อืม อืมอยากให้อาจารย์โอมองดูว่าสิ่งที่กำลังจะทำเนี่ยฮะถ้ามันเชื่อมโยงได้จริงๆมันจะเกิดอะไรกับประเทศไทยบ้างครับ
ครับ โอ้โห
ครับครับเออ
<laughs> เอาประเทศไทยเลยนะฮะ
ใช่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 ครับผม
โอเค <laughs> ผมขอลงมาลดขอบเขตลงมานิดนึงนะฮะเอาเป็นว่างานที่ผมทำดีกว่านะฮะโอเคครับงานที่ผมทำเนี่ยก็คือณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมไม่ได้เป็นอาจารย์สังกัดมหาวิทยาลัยไหนนะครับ
ครับครับ ครับ
แต่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในภาคประชาสังคมครับใน
ครับ
ภาคประชาสังคมเนี่ยหมายความว่าเวลามุมมองของผมนะครับผมไม่ได้มองมุมมองว่าโรงพยาบาลหรือว่าการบริหารงานของหน่วยงานของภาครัฐเป็นอย่างไรครับผมมองว่าประชาชนควรจะได้รับอะไรจากการบริการของภาครัฐนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นงานวิจัยของผมเนี่ยจะ ตีคู่ขนานกับการทำงานของหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับภาคเอกชนหรือว่าองค์กรอิสระต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้นะครับจะเกิดจากข้อมูลของส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลครับ
อ๋อจะรวม ครับ กลับมาตรงที่ว่าสิ่งที่อาจารย์โอกำลังจะเชื่อมโยงนะฮะมันสามารถใช้กับวงการแพทย์ได้กี่โรคฮะที่ตอนนี้ที่เห็นบอกว่าได้5โรคแล้วนะฮะ
<laughs> โอเคครับถ้าเกิดว่าในประเด็นนี้นะครับก็คือว่าคือผมจะเล่าว่าถ้านักวิจัยคนหนึ่งนะครับจะทำเรื่องอะไรนะเขาจะมีองค์ความรู้เรื่องนั้นแบบในเชิงลึกนะครับ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอมองใน3มุมกว้างๆนะครับ
ครับ
ถ้าไปดูในงานวิจัยนะครับก็คือว่าผมจะมองอันที่1ก็คือ AI สำหรับ การวินิจฉัยเบื้องต้นนะครับหรือช่วยแพทย์ในการวินิจฉัย2ก็คือ
ครับ
AI สำหรับการพยากรณ์โรคนะครับ3 AI เพื่อการรักษาพยาบาลนะครับยกตัวอย่าง AI เพื่อการวินิจฉัยโรคนะครับคือในการวินิจฉัยโรคเนี่ย ผมยกตัวอย่างว่าแพทย์1คนนะครับก็ตรวจคนไข้ได้1คนนะครับ
ครับครับ
หรือหมอที่ดูฟิล์มเอ็กซเรย์ดู CT สแกนนะครับก็ดูคนไข้1คนนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีข้อมูลหรือมีชุดข้อมูล Dataset เนี่ยในปริมาณที่มากพอนะครับคอมพิวเตอร์ก็จะทำการเรียนรู้แล้วก็ช่วยแพทย์ในการวินิจฉัยได้แต่สุดท้ายเนี่ย คนที่ได้รับได้ประโยชน์ก็คือประชาชนทั่วไปสมมุติว่าเราใช้กล้อง ถ่ายภาพตานะครับ
ครับ
AI ก็ช่วยบอกได้ว่าคนนี้เป็นต้อหินต้อกระจกหรือว่าเบาหวานขึ้นตานะครับ ก่อนที่แพทย์จะพบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่ ไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่สบายนะครับรู้สึกว่าตัวเองปกติครับก็จะไม่สนใจเรื่องสุขภาพตัวเองแต่ว่าถ้าคอมพิวเตอร์หรือว่า
อืม
AI เข้าไป หาไป diagnosis หรือว่าไปวินิจฉัยเบื้องต้นเนี่ยเราจะเจอคนที่มีความเสี่ยงจริงๆต่อการเกิดโรคนั้นๆครับเพราะฉะนั้น
อืม
โรคที่วินิจฉัยเนี่ย ได้เยอะมากครับ แล้วก็ทั้งโรคที่ง่ายๆ แล้วก็โรคที่มีความซับซ้อนครับ
อืม
ในส่วนที่2นะครับก็คือ การพยากรณ์โรคนะครับ
ครับ
การพยากรณ์โรคเนี่ยในฐานข้อมูลหรือว่าในเรื่องของระบบผู้เชี่ยวชาญหรือว่า expert system นะครับ มันจะอยู่ในรูปของกฎนะครับ ก็คือว่าถ้าแล้วอย่างเงี้ยฮะถ้ามีไข้มีหวัด ไอจะเป็นโรคนั้นโรคนี้นะครับ นั่นแหละฮะคอมพิวเตอร์ก็จะเข้าไปเรียนรู้รวมถึง genogram หรือผังเครือญาตินะครับ เช่นผังเครือญาติว่ามีญาติสายตรงนะครับ เป็นโรคไม่ติดต่อ เช่นมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจนะครับ คนคนนั้นน่ะก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคนั้นนะครับ
อ๋อเราสามารถเชื่อมโยงพวกสาแหรกของโลกได้เลย
ใช่ครับ ก็คือมันอยู่ในรูปของกฎนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
อืมอืมอืม
หมอคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะเรียนจบ 6 ปีนะครับ แล้วก็เรียนเฉพาะทางอีก
ครับ
ครับ เขาอะ เป็น expert นะครับ เพราะว่านั่นแหละคือ AI ของคนนะฮะ ก็คือสมองคนนะฮะ
อ่า
แต่ว่าที่บอกนะครับว่าหมอหนึ่งคนอ่ะตรวจคนไข้ได้หนึ่งคนนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
AI จะมาช่วยพยากรณ์การเกิดโรคได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะเจอคนไข้หมอจะเดินไปหาคนไข้ครับว่าคุณเริ่มไม่สบายแล้วนะครับ
อืม อ๋อทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการเก็บรวบรวมฐานข้อมูลที่บอก Big Data
อย่างนี้ครับคือคำว่า
ครับ
Big Data เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับ
ครับครับ
คือการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆที่ผมเรียนไปแล้วว่าเนื่องจากข้อจำกัดนะครับ เรื่องของ ความเป็นความลับของผู้ป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยจะเกิดจากการเรียนรู้จาก
ครับ
Dataset หรือชุดข้อมูลจากต่างประเทศก่อน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีงานวิจัยที่รองรับแล้วว่ามีค่าความถูกต้องของการพยากรณ์โรคนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลชุดใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็จะเกิดจาก
ที่เราใส่เข้าไปใหม่
โครงการ ครับ โครงการที่ผมกำลังดำเนินการอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ
อ๋อ เรียกโครงการนี้ว่าอะไรครับ
ผมตั้งชื่อกลมๆว่า
อาจารย์โอ
ดิจิทัลแพลตฟอร์มนะฮะแพลตฟอร์มทางสุขภาพในยุค
ครับแพลตฟอร์ม
New Normal ครับ
อืมอืมอืม
ทีนี้ก็ต้องมีคำถามนะฮะว่ายุค
ครับ
New Normal เป็นยังไงนะครับผม
ครับครับช่วยอธิบายต่อเลยครับ
New Normal ก็คือณปัจจุบันตอนนี้หลังจากสถานการณ์ของโควิดนะครับทำให้คนที่ควรได้รับการรักษานะครับ แต่ถูกเบรกว่าให้อยู่ที่บ้านก่อน ผมยกตัวอย่างครับ เช่นคนไข้ที่เป็นมะเร็ง
อ่าอ่า
เขาต้องได้รับการรักษานะครับ หรือแม้แต่กระทั่งโรคอื่นๆเช่น
อืม
โรคทางทันตกรรมนะครับ แล้วก็โรคต่างๆนะที่มีโอกาสติดเชื้อโควิดได้ง่าย
อ๋ออืมอืม
อันนั้นแหละฮะคือเขาจำเป็นครับจะต้องมาพบแพทย์ จะต้องได้รับการรักษากับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่ยังไม่จำเป็นเลย
อืมอืม
คนเหล่านั้นนะครับกลายเป็นส่วนที่เข้ามารับบริการในความแออัดของโรงพยาบาล
มาอืมอืม
ก่อนหน้านี้นะฮะพอหลังจากที่เกิดสถานการณ์โควิดนะครับ
ครับ
เห็นไหมครับว่าคนที่ไม่จำเป็นเนี่ยมาน้อยลง
อืมอืมอืม
ทีนี้ก็ต้องเอาหาวิธีการนะครับไปช่วยหนึ่งในวิธีการนั้นก็คือการใช้ระบบผู้เชี่ยวชาญครับ ในการใช้แบบสอบถาม
อืม
แบบสอบถามที่แต่ละโรคนะครับเพื่อหาโรครวมถึงการใช้แชทบอท แชทบอทก็คือการแชทด้วย กับ robotic นะครับ robotic ก็คือว่าเหมือนกับการจำลองการทำงานของหุ่นยนต์นะครับเช่นเป็นไข้มีไข้นะครับไอเจ็บคออย่างเงี้ยนะฮะแชทบอทก็สามารถโต้ตอบได้ในระดับหนึ่งครับ
อ๋อก็ใช้ robot ในการใส่ข้อมูลตัวนี้เข้าไป
ครับ คำว่า
แทนที่จะมาเจอหมอก็เจอ robot ก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
อย่างนี้ครับก็คือว่าตัว
ครับ
robot เนี่ยจะช่วยในการที่จะให้ความรู้นะครับรวมถึงว่าในการที่จะจำแนกกลุ่มอาการของโรคนะครับตัว
อืมอืม
robot เนี่ยก็ต้อง จริงๆก็ตอบเลยนะครับว่าไม่ง่ายนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินไปที่จะพัฒนาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแต่ละโรคเนี่ยก็จะมี
อืมอืม ครับครับ
robot ที่แตกต่างกันนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น Siri อย่างเงี้ย Siri ก็เป็นแชทบอทอันหนึ่ง ที่สามารถที่จะโต้ตอบได้แต่ว่าเขาทำมานานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่
อืม
new normal จริงๆนะครับก็คือว่า
อืม
เราจะสามารถ คัดกรองนะครับคือเราสามารถคัดกรองตัวเองนะฮะแล้วก็ให้
อืม
AI เนี่ยวินิจฉัยเบื้องต้น แล้วเราจะเจอคนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องพบแพทย์จริงๆครับ ในตอนนั้นน่ะแล้วถ้าเกิดว่ามันเร่งด่วนหรือโรคที่มีความซับซ้อนนะครับจะถูกส่งถึงมือแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในสถานการณ์ที่เป็นตติยภูมินะครับหรือโรงเรียนแพทย์ครับ
อืมอืม สำหรับ ปัญหาของการเดินทางตรงเนี้ยขึ้นอยู่อะไรฮะนักวิจัยอิสระเรื่องงบประมาณ
ครับคือเรื่องงบประมาณก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ก็คืองบประมาณเนี่ย บอกได้เลยครับว่าถ้าเกิดว่าเรื่องเหล่านี้นะครับถ้าในบ้านเรานะครับ ผมใช้คำว่าอาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับเรื่องใหม่ที่ถ้าเกิดว่าสมมติคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยผมไปเล่าให้ใครฟังคงคิดว่าผมเพ้อเจ้อแน่นอนเลยฮะแต่ว่าเรื่องเหล่านี้นะครับก็คือจะอยู่บนหลักการพื้นฐานแล้วก็หลักการทางวิชาการนะครับรวมถึงการ ทบทวนวรรณกรรมนะครับจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นงบประมาณที่จะได้รับเนี่ยก็คือว่าถ้าเรา ทำโครงการนำร่องก่อนนะครับโดยเฉพาะอย่างตอนนี้ผมนั่งที่โรงพยาบาลราชบุรีนะครับ
อืมอืม
โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีส่วนของที่เป็น ตานะครับ
อืม
หูคอจมูกซึ่งในด้านหลังผมนะฮะจะมีอุปกรณ์ที่เป็นเรื่องของ
อ๋อ
telemedicine ก็คือการแพทย์ทางไกลนะครับที่สามารถเอากล้องมาส่องที่ตานะครับดูที่
อืม ครับ อืม
จมูกดูที่หูดูที่ในคอได้เลยนะฮะแล้วก็
อืม
ส่งขึ้นไปบนระบบคลาวด์นะฮะตัวคลาวด์ก็จะมี
อืม
AI เนี่ยช่วยในการวินิจฉัยเบื้องต้นนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลจากไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสตนะครับที่จะ
อ๋อ
เอาอุปกรณ์เหล่านี้ไปใช้แล้วก็คัดกรองไข้ในชุมชนจริงๆนะครับแทนที่ คนที่มีอาการเหล่านี้จะอยู่จากพื้นที่ห่างไกลนะครับจากโรงพยาบาล 100 กิโลฮะเขาต้องเดินทางทั้งวันนะครับรวมถึงในเรื่องของต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็วันนั้นน่ะเขาก็ไม่สามารถมีรายได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือในการลดการเดินทางเหล่านี้นะครับ AI Telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลนะครับหรือระบบ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับจะมาช่วยในการที่จะ ทำให้ New Normal นะครับเป็นจริงแล้วก็ ความแออัดของโรงพยาบาลหรือว่าประสิทธิภาพในการที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะได้สืบค้น จากข้อมูลคนไข้จริงๆมีเวลาที่ได้พูดคุยได้
ได้ถามข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้น
ใช่ครับเพราะมันคือสิ่งที่มันควรจะเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราถือโอกาสที่เป็น New Normal นะครับในการที่จะ นำเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับใน
มันถึงเวลาที่จะต้องเอามาใช้อย่างจริงจัง
จริงๆมันนานแล้วนะครับแต่ว่าพอมี
อาจารย์ อ๋อแล้วฮะ
New Normal เข้ามานะครับมันเลยทำให้
จะเป็นโอกาส
ทุกอย่างมันเข้า คือถ้าเกิดอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจด้วยภาษาง่ายๆนะครับเขาจะเข้าใจครับว่าทำไมเราถึงต้องทำครับ
ต้องมี กลับมาถามอาจารย์โอนิดนึงครับ
ครับ
ในส่วนของซอฟต์แวร์
ครับ
ต่างๆเนี่ยเป็นผลงานของคนไทยของอาจารย์โอและทีม 100%เลยอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับ อย่างนี้ครับก็คือว่าคือ
ครับ
โดยปกติแล้วนะครับ
ครับ
ผมจะ เล่าให้ฟังว่า AI มันมีอะไรบ้างนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆให้เช่น
ครับ
Computer Vision นะครับเช่นการทำ
ครับ
Image Processing หรือการประมวลผลภาพอย่างเงี้ยเช่นภาพใบหน้าภาพถ่ายตาอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า อ่า
สองนะครับที่เรารู้จักกันก็คือหุ่นยนต์หรือ robotic นะครับ
อ่า
อันที่3ก็คือเรื่องของ Machine Learning Machine Learning ก็คือการเรียนรู้ของเครื่องนะครับเราป้อนภาพเข้าไปเนี่ยเครื่องจะคอมพิวเตอร์จะเรียนรู้นะครับแล้วเก็บเป็นโมเดลไว้นะครับหรือการเรียนรู้ที่เป็นเชิงลึกเขาเรียกว่า
อืม
Deep Learning นะครับผม
อืม
ถัดมาก็คือเรื่องของระบบ Natural Language Processing ครับคือประมวลผลภาษาธรรมชาติเช่นตัวแชทบอทอย่างเงี้ยฮะก็จะใช้ภาษาธรรมชาติเนี่ยนะครับในการโต้ตอบนะครับรวมไปถึงระบบผู้เชี่ยวชาญครับหรือ Expert System จริงๆแล้วนะฮะ
ครับ ครับ อืม
Expert System เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ
อ๋อนะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แพทย์หรือว่า บุคลากรทางการแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับเขาจะสามารถให้ความรู้ต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นน่ะตัวระบบต่างๆจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับในการที่จะแปลงสื่อต่างๆครับที่เป็น hard copy มันจะเป็นกระดาษอะไรต่างๆเนี่ยถูกแปลงไปเป็นสื่อผสมหรือมัลติมีเดียทั้งเป็นสื่อใหม่และก็สื่อเก่านะครับแล้วก็ผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
สื่อสังคมนะฮะ Facebook Social Media อะไรต่างๆนะครับ YouTube อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแปลงเป็นคลิปง่ายๆที่ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็ให้ความรู้ผ่านช่องทางต่างๆที่เป็นดิจิทัลครับ เพื่อรองรับอนาคตซึ่ง
อืม
5G เดี๋ยวไม่กี่เดือนกี่ปีนะก็จะมาถึงครับ
แสดงว่าถ้า 5G เข้ามาแล้วจะยิ่งใช้คล่องจะยิ่ง จำเป็นต้องใช้เลย
อ่า
อย่างนั้นเลยไหมฮะลองเล่าตรงนี้หน่อยครับ
ครับอย่างนี้ครับ โอเคไม่เป็นไร <laughs> ก็คือว่าคือถ้าเกิดตัว 5G เนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีที่เร็วขึ้นนะครับก็จะทำให้
ครับ
การสื่อสารเร็วขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับ อยู่ที่ ซอฟต์แวร์ที่ถามเมื่อกี้นะฮะผมยังไม่ตอบเลยครับว่า
ครับครับครับ อ่าอ่าฮะอ่า
ซอฟต์แวร์เหล่านี้มาจากไหนนะครับ
ใช่ใช่ใช่เห็นบอกว่า เขียนโค้ดแค่20ตัวแต่ทำไมโอ้โหมันสามารถมหัศจรรย์ขนาดนั้นลองเล่าให้ฟังเลยครับ
อ่า ครับ ผมเล่าให้ฟังเลยนะครับว่าคือนักคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์หรือว่านักวิทยาการคอมพิวเตอร์หรือนักเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก็จะต้องเขียนโปรแกรมภาษาต่างๆเป็นนะครับทีนี้การเขียนโปรแกรมภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ตอบโจทย์นะครับ
ครับ ครับ อืม
จะต้องเขียนเขาเรียกว่าเป็นไฮบริดนะครับก็คือเขียนเป็นหลายๆภาษาเช่นยกตัวอย่างนะครับภาษาดั้งเดิมเช่นภาษา C ครับจะต้องติดต่อกับอุปกรณ์
อื
IoT หรืออุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับมันถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะครับถ้าเขียนแอปพลิเคชันนะครับว่าจะเป็น
ม
iOS หรือ Android ก็ต้องใช้ภาษา Java หรือภาษา Xcode ปัจจุบันก็ใช้ภาษาที่ชื่อว่า ภาษา Dart เนี่ยเป็นไฮบริดก็คือหมายถึงว่าเราเขียนครั้งเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะ build ออกมาเป็นแอปพลิเคชัน iOS แล้วก็ Android รวมถึงนะครับภาษาที่จัดการกับฐานข้อมูลอื่นไม่ว่าจะเป็นภาษาบนเว็บนะครับบน web-based แล้วก็บนภาษาอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นนะคนที่มี
โอ้มันใช้เยอะเลยนะ
ใช่ครับทีมผมจะต้องมีทักษะนะครับในการเขียนภาษาเหล่านี้นะครับรวมถึงในการที่จัดการเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับระบบความปลอดภัยข้อมูลสำคัญที่สุดเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยรวมถึง
อืม
การเข้าถึงข้อมูลของคนที่อยู่ ข้างนอกนะฮะคนที่อยู่ในต่างจังหวัดอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
4G ก็จะช่วยได้ 5G ช่วยได้นะครับ
อืม
รวมถึงว่าบรรดา โค้ดโปรแกรมทั้งหลายนะครับก็คือส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีแหล่งที่สามารถที่จะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่มันเป็นเปิดเผยต้นฉบับหรือ Open Source นะครับเช่น GitHub อย่างเงี้ยเราก็เอาบรรดา source code เหล่านั้นนะมาเขียนใหม่หรือว่าแล้วก็ให้เครดิตกับคนที่เขียนครั้งแรกนะครับแต่ว่าในการเขียนทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องเขียนใหม่ทีนี้หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ
อืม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 
ผมก็จะมี2เวอร์ชันครับ
ครับ
เวอร์ชันแรกก็คือ Community Version ครับให้ทุกคนใช้ฟรีครับ
อืมอืม
แล้วก็ Commercial Version คือไม่ได้หมายความเป็น เชิงพาณิชย์ 100% นะครับหมายความว่าคนที่มีสตางค์นะครับอาจจะ เสียค่าใช้จ่ายบ้างนะครับเพื่อที่จะมาช่วยคนที่ไม่มีสตางค์ครับ
อืม อืมก็ในกึ่งกึ่งจิตอาสาโปรเจกต์นี้
ครับเพราะฉะนั้น ผมใช้คำว่าเป็นจิตอาสาเลยครับ
เป็นจิตอาสาเลยเราใช้คำนี้เลยนะฮะ
ผมทำงาน จิตสาธารณะแล้วกันครับ
จิตสาธารณะต้องการที่จะให้ประเทศไทยขึ้นมายืน
แล้วก็
นำอาเซียนขนาดนั้นเลยไหมฮะ
ผมไม่อยากไปพูดถึงระดับนั้นนะครับผมขอเอาแค่
อาจารย์โอมองขนาดนั้นไหมครับ
งานขอบเขตงานของผมก่อนนะครับ
ครับครับครับ
แต่อันนั้นอ่ะมันช่วยสังคมในวงกว้างอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมก็จะมีเครือข่ายที่เป็นโรงพยาบาลนะครับตั้งแต่โรงพยาบาลชุมชนนะครับโรงพยาบาลทั่วไปในอำเภอในจังหวัดนะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
โรงพยาบาลศูนย์แล้วก็โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยนะครับตอนนี้หลายๆแห่งนะฮะผมได้ทำความร่วมมือก็คือปรึกษาในเบื้องต้นแล้วนะฮะแล้วก็ทุกแห่งเนี่ยยินดีให้ความร่วมมือเพราะว่า เขาต้องการสิ่งที่ผมอยากจะทำเหมือนกัน นั่นคือความฝันของผมเมื่อ10 ปีที่แล้วกำลังจะเป็นจริงครับ
อืม อาจารย์โอสมมุติว่าใครที่อยากมาเป็นร่วมโปรเจกต์นี้เป็นโรงพยาบาลในต่างจังหวัดอะไรต่างๆต้องทำยังไงฮะ อาจารย์โอบอกเลยฮะแสดงความจำนงหรือยังไงอะไรฮะ
ครับผม โอเคครับ
ครับครับผม
ผมจะเล่าให้ฟังอีกนึงครับว่า ส่วนหนึ่งก็คือจากสถานการณ์โควิดนะครับจริงๆแล้วว่าตัวผมเอง
ครับ
ลาออกจากการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับเมื่อช่วงกลางปี
ครับ
2018 นะครับคือเมื่อ
ครับ
ปีกว่าๆนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปทำงานให้กับ
ครับ
องค์กร ระดับโลก
อ๋อ
ครับที่
เอ้ยได้ฮะหลุยส์ปัสอะไรของปัสเตอร์ใช่ไหมอ๋อห้ามพูดเลยใช่ไหม
ครับ <laughs> ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ
อ๋อครับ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 
ก็คือว่าเป็นองค์กรที่ทำงานแต่ว่า
เกี่ยวสาธารณสุขเกี่ยวกับ healthy นะฮะ
ครับผมก็คือเป็นองค์กรระดับโลกนะฮะ
ครับ
แล้วแต่ทำในเมืองไทยนี่นะฮะก็คือทำเรื่องของไข้เลือดออกหรือว่าวัคซีนไข้เลือดออกนะครับแต่ว่าพอเกิดสถานการณ์โควิดครับทำให้ผมไม่สามารถเดินทางไปที่ปารีสฝรั่งเศสได้ครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
ก็เลยย้อนกลับมาเดินตามความฝันที่ผมคิดไว้นะครับแล้วก็
อืม
ตอนนี้ มีความพร้อมนะครับรวมถึงทีมวิจัยผมเนี่ยกว่า30 ท่าน
30 ชีวิต
ใช่ครับแล้วก็ ส่วนที่จะเพิ่มมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผมเองก็คือ เหมือนเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ
ครับครับครับ
ติดตามผมได้เลยนะฮะทาง Facebook ฉัตรชัยนะครับ ไตรธรรมนะฮะ chatchai.traitham ครับผมจะเล่าเรื่องราว หรือว่าเป็น
การเดินทางครั้งนี้
ใช่ครับแล้วตัวผมเองไม่ได้เป็นนักวิชาการอิสระนะครับผมเป็นนักเดินทางที่มีอิสระในความคิดทางวิชาการครับ ผมก้าวไปคุยกับใครนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมยินดีทำให้เลยครับโดยไม่
อืม
พูดถึงเรื่องเงิน
อืมอ่ะคำถามสุดท้าย
ครับ
สมมุติมีคนที่อยากมาลงทุนให้อาจารย์โอ อาจารย์โอพร้อมไหมครับ
<laughs> ผมตอบ
ต้องมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างถ้าสมมุตินะฮะ
อ๋ออย่างนี้ครับอย่างนี้แล้วกันฮะ
จะเป็นภาครัฐหรือเอกชนอาจารย์โอ
ครับ ครับอย่างนี้ฮะผมตอบง่ายๆเลยนะครับว่าคือการทำงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าถ้ามีเรื่องทุนเข้ามานะครับคือผมเปิดรับทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทุนให้ผมนะครับแต่งานของผมอะคืองานที่
ครับ
ให้กับสาธารณะ
สาธารณะ
ก็คือประชาชนคนไทยนะครับรวมถึงแม้กระทั่งแรงงานต่างด้าวหรือคนที่มาอยู่ในเมืองไทยนะครับผมยกตัวอย่างบางอำเภอนะครับที่ตอนนี้ในโรงพยาบาลนะครับมีชาวต่างด้าวคนต่างด้าวนะครับมาคลอดมากกว่าคนไทยแล้วนะครับมีนะ
อื
50-60% นะครับเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
บรรดาระบบต่างๆที่ผมทำขึ้นมานะครับ คือ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับผมก็คิดว่างานผมนะทำเพื่อมวลมนุษยชาตินะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ องค์กร อิสระหรือว่าคนที่มีสตางค์นะครับสามารถที่จะร่วมสนับสนุนไม่ต้องมาที่ตรงมาที่ผมนะครับร่วมสนับสนุนไปที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลราชบุรีนะครับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลมการักษ์นะครับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์นะครับโรงพยาบาลบางระจันสิงห์บุรีนะครับโรงพยาบาลชัยภูมิโรงพยาบาลเหล่านี้คือผมอะร่วมเริ่ม ต้นโครงการกันแล้วครับ
อืมอืม
ดีไหมครับ
ครับครับแล้ววันนี้มีกลุ่มตัวอย่างเท่าไหร่แล้วฮะอยู่ใน
<laughs> เพราะฉะนั้น
database เท่าไหร่แล้ว
โอเคนะครับคือตรงนี้นะครับคือในแต่ละโรคหรือว่าในแต่ละ
ครับ
งานนะครับก็จะมีตัวอย่าง
ครับ
มากน้อยไม่เท่ากันนะครับบางโรคนะครับเกิดขึ้นเยอะมากบางโรคเกิดขึ้นน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับ
งานที่ผมเริ่มต้นนะครับผมเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ pilot หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าจะต้องเรียนรู้ผ่านการเรียนรู้แล้วผมบอกได้เลยครับว่า มันไม่ใช่จะสำเร็จง่ายๆนะครับแต่ว่าทีมผมอะ พร้อมครับ ผมคิดว่า half life หรือว่าครึ่งชีวิตผมนะครับก็คือการทำสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้ว ทุกงานผมครับมีความสุขครับ
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์โอครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับแล้วคงได้มาอัปเดตแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับรับรองว่ามีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ